โอมเพียง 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 โอมโอมเพียง มาริกา เอามือมา เจ้าประสานมือไว้ก้มหัวลงและว่าตามข้าให้ดีนะ ท่านซาตาน
ท่านซาตาน
ท่านผู้เป็นเจ้าแห่งเวทมนต์ดำ
ท่านผู้เป็นเจ้าแห่งเวทมนต์ดำ
ข้ามานิมาริกาต้องการความปลอดภัยให้แก่จิตวิญญาณ
ข้ามณิมลิกาต้องการความปลอดภัยให้แก่จิตวิญญาณ
โปรดช่วยข้าด้วยเถิด
โปรดช่วยข้าด้วยเถิด
เอาล่ะ ตอนนี้ก็มอบตัวของเจ้าให้ท่านซาตานซะ แล้วทำความเคารพท่านด้วย
หุยเล่หุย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  หุยเล่หุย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 
เหมือนว่าจะได้ยินเสียงบางอย่าง สะพานมันกำลังสั่นนี่นา ฮะ ไม่ไม่ ไม่ไม่ <laughs> ข้าคงจะหูตาฝาดไปเอง <laughs> ไปเถอะทุกคน ไป
หุยเล่หุยหุยเล่หุยหุยเล่หุย
พระเป็นเจ้าโปรดเมตตาด้วย ขออย่าได้มีใครโดนจับตัวไปเลย ช่วยให้เราทำภารกิจนี้เสร็จสมบูรณ์ด้วยเถิด
ท่านซาตาน ท่านผู้เป็นเจ้าแห่งเวทมนต์ดำ โปรดตอบรับคำขอร้องของเราด้วยเถิด เราต้องการคำตอบ โปรดบอกพวกเราด้วยว่าควรนำวิญญาณนางไปซ่อนไว้ที่ไหน ท่านผู้ส่งสารซาตาน รอสักเดี๋ยวนะ ข้าจะนำอาหารมาให้ท่านก่อน เอาเลย ทานให้เต็มที่ ข้ามีอาหารมากมาย ท่านซาตานผู้ยิ่งใหญ่ ผู้นำทางของข้า ท่านใดตอบรับคำขอของข้าและส่งสารมาถึงที่นี่ โชคดีเหลือเกิน ได้โปรด ขอท่านเมตตาต่อข้าอย่างนี้ต่อไปด้วยเถิด มาริกา นำรักตะชุนีมาวางไว้บนมือข้าสิ
หุยเล่หุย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 โอ้ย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 
ภารกิจแรกของเราสำเร็จแล้วท่านเสนาบดี จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะ
นั่นสิพารุณอยู่ที่นี่ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่เลยนะรีบไปกันได้แล้ว พาพวกเราไปที่หินหลังภูเขา รองเท้าวิเศษจะพาพวกเราไปยังจุดหมาย
โอมโอมเพียง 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 ข้าต้องการทำให้วิญญาณมานิมาริกาปลอดภัย โดยจะซ่อนมันเอาไว้ในรักตชุนีผลลิ้นจี่นี้ จงปลอดภัย จงปลอดภัย ไม่ต้องห่วงอีกแล้วมาริกา ตอนนี้วิญญาณของเจ้าปลอดภัย อยู่ในรักตชุนีผลลิ้นจีตรงหน้าเจ้าแล้ว หายห่วงได้เลย การประกอบพิธีเสร็จสิ้นลงแล้วล่ะ ท่านผู้ส่งสารซาตาน เราต้องซ่อนรักตชุนีผลลิ้นจีนี้เอาไว้อย่างที่อีกาตัวนั้นกำลังทำ
ตอนนี้ศัตรูทำอะไรข้าไม่ได้แล้ว ข้าไม่กลัวแล้วล่ะ ฮารูนคงไม่มีทางเอาชนะข้าได้อีกแล้ว ครั้งนี้ข้าจะตามล่าหาตัวทุกคนให้เจอ หลังจากนั้น สิ่งแรกที่ข้าจะทำก็คือ สังหารพารูนและพี่ชายจำปาทั้งเจ็ด แล้วส่งพวกมันไปนรก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ย
โอ้ย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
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 ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ้ยเจ้าพวกโง่ก่อโขดหินเอาไว้ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยเกือบไปแล้วช่วยด้วย
เฮ้ยฟังให้ดีนะพวกเจ้ารีบไปที่พระราชวังเดี๋ยวนี้เลยแล้วรอฟังคำสั่งจากข้า รออะไรไปซิ
แย่แล้วสิ เสนาบดีปีศาจกำลังมาทางเราแล้ว ต้องเห็นพวกเราจากบนฟ้าแน่ๆเลย
นี่แหละสิ่งที่ข้ากลัวอยู่เนะทำยังไงกันดีอะถ้ามันเห็นเราต้องไม่รอดแน่ๆเลยนะ
เราต้องแจ้งทุกคนก่อนนะ เสนาบดีปีศาจต้องเห็นเราแล้วแน่ๆ แต่ทำไมอยู่ดีๆถึงหยุดกลางทางล่ะ
มาตา เมื่อไหร่มันจะหยุดกินล่ะฮะ ตอนนี้วิญญาณของข้าเข้าไปอยู่ในนั้นแล้ว เราต้องรีบเอาไปซ่อนนะ เมื่อไหร่อีกาจะพาเราไปที่ซ่อนกัน
เงียบเลย อย่าพูดอะไรนะ เจ้าก็รู้นี่นา ว่าอีกาเป็นผู้ส่งสารซาตาน อย่าไปกวนเวลาที่กำลังกิน ไม่อย่างนั้นซาตานจะโกรธเราได้ เงียบ หุบปากไปเลย
ไม่ไม่เอา เอาเลย กินให้หมดเลยนะ ไม่ต้องรีบหรอก
ถ้าเสนาบดีปีศาจไม่ได้เห็นพวกเราก็คงจะดีนะสิ
มีคนบอกว่าพวกปีศาจนั้นน่ะบินได้นะ คงจะเป็นเรื่องจริงแน่เลย หวังว่าจะไม่มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นนะ วันนี้มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น แต่ก็ยังมีทหารที่รอดชีวิตมาได้ ต้องรีบกลับไปที่พระราชวังแล้วแจ้งเรื่องนี้กับมหาราณีโดยเร็วที่สุด ศัตรูโจมตีเราโดยไม่ทันตั้งตัวเลยหวังจะให้เราพ่ายแพ้ อืมข้าแน่ใจ ข้าแน่ใจว่าสะพานถูกใครบางคนตัดให้ขาดแน่นอน แต่ตอนนั้นข้าไม่เห็นใครอยู่แถวนั้นเลย เห็นแต่ทหารของข้าเท่านั้น เออ ไม่ว่ายังไง ข้าก็ต้องแจ้งให้มหาราณีเตรียมรับมือกับศัตรูเอาไว้ เราจะมีสงครามเกิดขึ้น โอ้ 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 ไปเถอะเสนาบดีปีศาจไม่เห็นพวกเรา
ตอนนี้เรามีเวลาไม่มากแล้วนะท่าน เสนาบดีปีศาจตนนั้นต้องใกล้จะถึงพระราชวังแล้วแน่ๆเลยอะ และจะนำเรื่องไปบอกราณีมานิมลิกา เราต้องรีบทำภารกิจให้สำเร็จก่อนหน้านั้น